แล้วก็วันนี้ก็เป็นเหตุผลที่เข้าใจแล้วทำไมเขาถึงโอเคเลือกแจ็คสันก่อนเอ็นคุนคูนะครับแต่ว่าเอาจริงๆนะเดี๋ยวต้องดูเอ็นคุนคูตอนลงตัวจริงก่อนว่ามันจะเข้าขากับซานโชกับพาเมอร์ขนาดนี้ไหมนึกออกไหมอันนี้แจ็คสันนี่เข้าขากันเป๊ะนะครับเป๊ะๆเลย sense ทันกันนะครับคือแจ็คสันเนี่ยข้อดีคือ link up play ดีอยู่แล้วเก่งอยู่แล้วใช่ไหมลงมาเชื่อมบอลลงมาพักบอลอะไรเงี้ยดีอยู่แล้วแต่แค่ข้อเสียคือจบไม่คมนะครับวันนี้เป็นวันที่เข้าฟอร์มจบคมมันก็ perfect ใช่ไหมแต่เรื่องเข้าระบบเนี่ยผมว่าเชลซีมันเลือกถูกอยู่นะที่เอาซานโชมาเพราะว่าวิธีการเล่นของเอนโซมาเลสกานะครับมันค่อนข้างจะเหมาะสำหรับซานโชจริงๆอันนี้อย่างเงี้ยถือว่าเลือกมาแบบเข้าระบบจริงๆเลยนะครับตั้งใจจะเอามาแล้วเพื่อตอบโจทย์จริงๆนะครับถือว่าเป็นการเลือกที่ดีเป็นการซื้อที่ดีเลยนะครับคือมันเข้ากันมากจริงๆนะไอ้3ตัวเนี้ยแจ็คสันซานโชแล้วก็พาเมอร์เนี่ยสมัยโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยที่ซานโชมัน top form คือซานโชเราต้องเข้าใจก่อนว่าใครที่คาดหวังว่าเขาจะเป็นประเภทลากจี้กระชากลากเลื้อยแบบทะลุทะลวงเกมรับฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันจะไม่ใช่นะครับเขาเป็นนักเตะที่ลากจี้ดึงคู่แข่งมาแล้วพอเพื่อนว่างจ่ายให้เพื่อนแล้วก็เคลื่อนตัวไปรับบอล link up play ไปเรื่อยๆแบบนี้แปลว่าการที่ซานโชจะโชว์ฟอร์มออกมาได้ดีเนี่ยต้องมีคนมาเล่นกับเขาต้องมีตัวเลือกให้เขาเลือกจ่ายบอลได้ถูกไหมสมัยโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยที่เทพมากๆเนี่ยนะครับคือเขาจะมี partner เป็นแบ็คถูกไหมครับเป็นแบ็คที่ขึ้นมาเติมประสานงานกับเขาไก่คนหนึ่งก็อาจจะเป็นมาโคร้อยจูเลียนบันอะไรเงี้ยที่เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกที่เคลื่อนที่มาใกล้ๆซานโชก็จะมีพื้นที่ในการจ่ายแต่วันนี้เชลซีเนี่ยแทบไม่ได้ให้มาร์คคูคูเรย่าเติมเลยแต่คนที่ sense ทันกันเนี่ยมันดันเป็นนิโคลัสแจ็คสันถูกป่ะเพราะว่านิโคลัสแจ็คสันเนี่ยเป็นนักเตะที่เรารู้อยู่แล้วว่าถอยลงมารับบอลพักบอลเสียบอลยากเพื่อนเติมมาจ่ายมัน type เดียวอ่ะซานโชเลยนึกออกปะแต่อย่างที่บอกข้อเสียคือมึงจบไม่คมแต่วันนี้เป็นวันที่เข้าฟอร์มจบคมได้โอกาสปุ๊บแม่งยิงจบถูกไหมมันก็เลยเข้ากันบวกกับพอมีโคพาเมอร์อีกตัวซึ่งพาเมอร์เป็นนักเตะ sense สูงอยู่แล้วนึกออกไหมจ่ายบอลดีอยู่แล้วหาพื้นที่ดีจ่ายบอลดีจบอาจจะไม่ต้อง link up play มากพาเมอร์เนี่ยได้บอลเสร็จปุ๊บอยู่ในจุดโฟกัสจ่าย killer pass เลยหลุดเลยใช่ไหมหรืออยู่ในจุดโฟกัสแม่งจบสกอร์เองยิงเลยพอมี3ตัวนี้ยืนกันใกล้ๆกันเนี่ยโอ้โหแม่งเล่นโคตรดีเคมีเข้ากันแล้วประโยชน์ของซานโชเนี่ยมันไม่ใช่แค่นั้นมันมีหลายช็อตนะที่พอตรงกลางเชลซีอ่ะนะครับคือวันนี้เชลซีข้อเสียอย่างเดียวคือปล่อยเวสต์แฮมบุกมากไปหน่อยไม่สามารถครองเกมได้แบบหมดจดบอลยังเป็นปิงปองอยู่นิดหน่อยแต่เชลซีแม่งคมกว่าเยอะมันก็จะมีจังหวะที่เวสต์แฮมบุกเสร็จปุ๊บกองหลังเชลซีสกัดออกมาแล้วเวสต์แฮมพยายามจะมา counter pressing ดันสูงขึ้นมาบีบ pressing สูงใส่เชลซีแล้วซานโชเนี่ยลงไปช่วยแก้หลายดอกมากเลยนะซานโชลงไปรับบอลเสร็จปุ๊บใช่ไหมแล้วก็ลากหนีมาดึงกองหลังตามมาเสร็จปุ๊บแล้วกองหลังแย่งไม่ได้แม่งต้องมีอีกตัวเข้ามาบีบซานโชแล้วซานโชแม่งจ่ายออกเพื่อนแม่งหลุด pressing ถูกไหมประโยชน์ของซานโชเนี่ยในการ link up แบบมันไม่ใช่แค่แดนบนอย่างเดียวมันลงมาช่วยแดนกลางเพื่อจะแกะ pressing ตรงกลางได้ด้วยนะครับผมถึงบอกว่าวันนี้มันเล่นเข้ากับเชลซีมากเลยนะถูกไหมครับโหพอยืนใกล้กันเนี่ยแจ็คสันซานโชพาเมอร์อย่างเงี้ยเหมาะมาก นะครับอีกจุดหนึ่งที่สังเกตได้เห็นเลยคือแม่งเกมนี้ยืนยันได้เลยว่าวานบิซาก้าเป็นนักเตะที่คุมพื้นที่ได้ห่วยมากเพราะก่อนจะได้ประตูที่2เนี่ยแจ็คสันเนี่ยมันหลุดมาทางซ้ายไม่รู้ตั้งกี่ดอกแล้วเจอซานโชแทงเนี่ยนึกออกปะวานบิซาก้ามึงหลงตลอดเลยถูกไหมทางแบ็คขวาเวสต์แฮมเนี่ยมันหายไปเลยหายจากพื้นที่ไปเลยไม่รู้ตั้งกี่รอบนะแบบไม่ได้เขาไม่ได้สวนกลับด้วยนะเขาเซตกันอยู่เขาจ่ายบอลสั้นกันใช่ไหมแล้วแม่งอยู่ดีมันขึ้นมาไล่เขาแล้วเขาก็แทงไปดื้อๆเลยแจ็คสันมันวิ่งฉีกออกข้างนะครับแล้วเหมือนลูกซ้อมเลยซานโชแจ็คสันนะครับเวลามันเล่นด้วยกัน2คนแม่งซานโชลากจี้ถ้าเราสังเกตวิธีการเล่นของซานโชเขาจะลากจี้ก็จริงแต่จะจี้แล้วไม่ได้ทะลุนะครับก็จะยึกยักยึกยักแล้วดึงตัวประกบมาดึงตัวประกบมาเสร็จปุ๊บก็จะเลือกจ่ายให้เพื่อนนะครับที่ว่างอยู่ที่ตัวประกบมันต้องเข้ามาช่วยตัวที่เอาซานโชไม่อยู่ใช่ไหมจะเป็นแจ็คสันหรือพาลเมอร์ก็ได้แล้วแต่มีช็อตหนึ่งสวยมากที่มันยึกยักยักโยกขวาแล้วก็จ่ายหักไปทางซ้ายอ่ะแต่แจ็คสันแม่งไม่รู้กันแต่ที่แจ็คสันแม่งตบมือให้แต่ว่าแม่งกูพลาดเองกูไม่ได้วิ่งไปนะครับเป็นอะไรที่เข้ากันมากนะครับสำหรับ3คนนี้แจ็คสันโคพาลเมอร์ซานโชส่วนมาดูเอเก้เนี่ยจริงๆเนี่ยมันจะเป็นส่วนผสมที่ลงตัวมากนะถ้ามาดูเอเก้โชว์ฟอร์มได้ดีเพราะอะไรเพราะมันมีเหมือนกัน3ตัวที่ link up แล้วถูกไหมมันต้องมีตัวทะลุทะลวงเกมรุกฝั่งตรงข้ามก็คือแบบมาดูเอเก้นี่แหละนะครับเลี้ยงเจาะทะลุทะลวงแล้วก็จบสกอร์ใช่ไหมแต่วันนี้มันเป็นวันที่มาดูเอเก้ก็จีจานนะแต่ตัดสินใจจังหวะสุดท้ายไม่ดีเลยนะครับทั้งเกมเลยเพื่อนว่าง 4-5 ตัวนะครับมุมไม่ดีเลือกยิง จ่ายก็จ่ายไม่ดีนะครับแต่นักเตะไอการที่มาเลสกาวางอ่ะมันมี link up play 3นะครับใน4ตัวรุก link up play 3ต้องมีตัวทะลุทะลวง1ซึ่งผมก็อยากให้ลองเนโต้บ้างแหละเกมหน้าถูกไหมเพราะมาดูเก้มึงไม่ได้เอาฟอร์มนัดเจอวูฟกลับมาด้วยอ่ะใช่ปะมันก็เลยยังดูแบบดูว่าอีก3คนปุ๊บแม่งดูแม่งๆอ่ะนะครับแต่ก็ถือว่าโอเคนะครับแต่เสียดายไม่น่าเปลี่ยนแจ็คสันกับซานโชออกไวเลยนะครับอยากดูต่อนะในเรื่องแท็กติกในเรื่องอะไรมันไม่ผิดหรอกแต่หมายถึงในเรื่องแบบความอยากดูอ่ะอยากเห็นนะกำลังเพลินเลยนะครับเล่นดีทั้งคู่เลยใช่ไหมแล้วก็อยากรู้ด้วยแจ็คสันจะแฮตทริกหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆถ้าเล่นต่อมันมีโอกาสแฮตทริกสูงเลยนะเพราะหลังเวสต์แฮมนี่ไม่เอาอะไรแล้วนะครับตอนหลังๆเนี่ยใช่ปะเจอสวนมาทีแม่งไม่ค่อยจะอยากลงมาด้วยนะครับเหมือนหมดกำลังใจไปแล้วนะครับก็เสียดายที่แจ็คสัน พลาดโอกาสในการทำแฮตทริกนะครับวันนี้ผมว่าเล่นดีกว่าไอ้วันเจอวูฟอีกนะวันเจอวูฟที่ถล่มเยอะๆนะครับแต่ว่าวันนี้ผมว่าเล่นดีกว่านะครับเล่นดีกว่าเยอะเลย